สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปีทำการบ้าน
พี่ปีใหม่
มี พี่ปีใหม่ทำการบ้านพี่ก้อนทองนอนเฝ้าเลยค่ะ เข้าตะกร้าน่ารักมาก ดูสิคุณผู้ชม นอนเฝ้าพี่ปีใหม่ พี่ก้อนทองกับพี่ปีใหม่
ผมเป็นสีดำไหม
พี่ปีใหม่ทำการบ้านค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
พี่ปีใหม่ทำการบ้าน พี่ปีใหม่มองกล้องหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อย พี่ปีใหม่อาบน้ำเลย พี่ปีใหม่ทำการบ้านค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ไหนคะ เก่งมากลูก พี่ปีทำการบ้านค่ะ พี่ก้อนก็เฝ้าค่ะ เข้าตะกร้าเฝ้าเลย น่ารักมากเลยค่ะ เฝ้าพี่ด้วยจี
คาตะก้า
เข้าตะกร้านอนเฝ้าพี่ปีทำการบ้าน
จะมี จมูก จมูก
เลือกสีให้ถูกด้วยนะคะลูก เขาทำสีอะไร เอาโทรศัพท์ดับแล้ว
ตักติ๊ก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 ติ๊ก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 แคมโบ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 
พี่ปีทำการบ้านค่ะ ระบายสีตามภาพดู พี่ปีมีการบ้านกี่หน้าคะ
สองหน้า
หา
สองหน้า นี่เสร็จแล้ว เขียนนี่ด้วย
ทอทหารสีอะไรก็ดูในนี้สิลูกทอทหารสีอะไรคะ
สีอะไร เท่านั้นนะบวกสี
ร่ม
บวกสี
สี
เขียว
เขียวบวก กับเสื้อ สี เขียว
ใช่ หมวกสีเขียวเสื้อสีเขียวทำมาลูกทำมาเลยเขาทหารเนี่ย
ทำดีๆลูกตั้งใจทำค่ะ พี่ปีเก่งอยู่แล้ว
หมวกแขนหมวก ไป
พี่ก้อนก็เฝ้าพี่ปี
พี่ก่อนแทง พี่กันทอง
<laughs> พี่ก้อนทองก็เฝ้าพี่ปีทำงานค่ะ พี่ปีทำการบ้านค่ะ พี่ก้อนก็เข้าตะกร้าเฝ้าพี่น่ารักมากเลยค่ะ
เกินไปวนา
ดูสิทำหน้าสวยเลย
เดี๋ยวออกนอกเส้นลูกเดี๋ยวออกนอกเส้น เดี๋ยวออกนอกเส้นเดี๋ยวออกนอกเส้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ฝากติดตามอีหลาหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้อีหลาหน่อยเด้อค่ะ หนึ่งกำลังใจของท่านคือพลังใจของอีหลากับย่าค่ะ เอาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งมากค่ะ